นี่พามาดูงูแม่ตะงาวรังนกนะครับ เป็นงูพิษเขี้ยวหลังนะครับ ไม่อันตรายกับคนนะครับ อันนี้อยู่กับผมมานานพอสมควรแล้วปีกว่าๆได้นะครับ ตัวนี้นิสัยดีครับ กินเก่งมากนะ ตัวนี้กินทั้งเป็นทั้งแช่เลยนะ อันนี้เป็นตัวเมียนะที่ได้มา ดูคล้ายๆงูคอนเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่ว่าเขาจะโตได้แค่นี้นะครับ โตสุดแค่เมตรนึงเต็มที่ เป็นงูที่ ตัวเล็กที่สุดนะครับ ในบ้านผม